สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะพูดถึง การทำสิ่งดีๆให้กับบนโลกใบนี้ เพราะโลกใบนี้ เป็นอะไรที่สวยงาม เราเคยสังเกตไหมคะว่าทำไม เวลา summer เวลาฤดูร้อนเนี่ย ยิ่งช่วงนี้กำลังจะเริ่มเข้าฤดูร้อนเนาะ ก็จะมีดอกไม้ ขึ้นมาจากสนามหญ้า เป็นดอกสีขาวสีม่วงสวยนะ ธรรมชาติสวยงามมาก แล้วก็ เราเคยเห็นต้นไม้ไหมทำไมมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนใบ ได้สวยงามมาก แล้วก็ เราเคยสังเกตดูท้องฟ้าไหม ทำไมมันสีมันสวย มีสีฟ้าสีอะไรนะ คือแบบ พี่ต้นไม้นะ ชอบมอง ท้องนั่งมองท้องฟ้านะ ว่ามันเป็นสีนี้สีนี้นะ เวลาพี่ต้นไม้ว่าง แล้วก็พี่ต้นไม้ก็ชอบไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็ไปดูใบไม้ดอกไม้อย่างเงี้ย มันมีความสุข และพี่ต้นไม้จะพูดถึงเรื่อง การทำอะไรให้ กับ โลกใบนี้ หรือทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ อย่างเช่น ใต้ต้นไม้เนี่ย มันอาจจะมี คนไปนั่งเล่นแล้วทิ้งขยะทั่วเลยใช่ไหม เวลาพี่ต้นไม้เห็นพี่ต้นไม้ก็ไปเก็บขยะออกนะ ก็คือการ ช่วยให้ธรรมชาติสวยงามขึ้น และ บางครั้งเราเคยเห็นไหมเวลาเราไปห้องน้ำตามโรงพยาบาลหรือห้างสรรพสินค้า หรือ ร้านอาหารอย่างเงี้ย เวลาเข้าห้องน้ำก็เขาก็จะเวลาเราใช้กระดาษเช็ดมือเขาจะมีขยะให้ทิ้งนะ บางคนก็ไม่ทิ้งนะ บางทีก็ทิ้งกับพื้น บางคนก็วางที่อ่างล้างมือ คือพี่ต้นไม้เห็นแล้วพี่ต้นไม้ก็ สงสารคนที่เขามาเก็บทำความสะอาดนะ ก็ เราก็ช่วยเหลือสังคมเนาะเราก็ไปเก็บออกถ้าเห็นนะ ถ้าเห็นก็เก็บออก พี่ต้นไม้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วตรงถนนเหมือนกัน ถ้าใครทิ้ง ขยะตรงถนนเนี่ย ก็ถ้าเห็นพี่ต้นไม้ก็เก็บออก นี่ก็คือ การช่วยเหลือสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับสังคม แล้วก็ช่วยเหลือ ให้โลกใบนี้ได้สวยงามมากขึ้น เพราะว่าธรรมชาติเห็นไหม ธรรมชาติก็มีแสงแดด มีต้นไม้ มีลม มีฝน มีหิมะ มีต่างๆนานานะ เห็นไหม ทุกอย่างบนโลกใบนี้สวยงามมากเลย แล้วเราเคยได้ยินไหมคะคำนี้ คำที่บอกว่า ปิดทองหลังพระ พี่ต้นไม้เคยได้ยินนะ ก็คือ ถ้าพี่ต้นไม้แปลไม่ผิดอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเขาทำบุญแล้วเขาไม่อยากจะลงชื่อใช่ไหม หลายๆคนก็เห็นไหมเวลาเขาเอา ซองมาแจกเนี่ยคล้ายกับบุญกฐินหรืออะไรเนี่ย เวลาเราบริจาคเขาก็จะให้ใส่ชื่อ แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบใส่ชื่อ เขาก็จะทำบุญโดยเขาไม่ต้องเขียนชื่อ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราทำอะไรบนโลกใบนี้ เบื้องบนจะเห็นใครๆเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าพระเจ้า หรือเรียกว่าจักรวาล เราทำดี จักรวาลก็เห็น เห็นไหมบางคนเนี่ย สะสมความดีนะ อยู่ๆเขาก็ โชคดี แล้วก็ พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ชีวิตไม่เคยทุกข์ แล้วก็ชีวิตเขาก็มีความสุข เพราะว่า เขาเป็นคนที่แบบ ช่วยอะไรแล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน ทุกๆครั้งที่เราช่วยเหลือผู้คน หรือเราให้อะไรเนี่ย เราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาโดยไม่รู้ตัว ก็คือความโชคดีหรืออยู่ๆเราก็ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นแหละก็คือการที่เรา สะสมความดี และพี่ต้นไม้เคยได้ยินนะ คนที่เขาบอกว่า เราทำดีแล้ว เราไม่ได้สิ่งดีกลับคืนเลย หรือเราเป็นคนที่ ทำบุญคุณคนทำบุญคุณคนไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ หลายคนอาจจะชอบพูดคำนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า โอเค พี่ต้นไม้จะพูดถึงว่า หัวข้อที่บอกว่า เราทำดีแล้วไม่ได้ดี เป็นเพราะอะไร ก็คือเป็นเพราะว่าทุกๆครั้งที่เรา ช่วยเหลือใคร เราทำอะไรแล้วเราอยากได้สิ่งตอบแทนไง เราอยากได้ผลกลับมา เราอยากจะให้เขากลับมาตอบแทนบุญคุณเรา เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราทำอะไรแล้วเราหวังสิ่งตอบแทนจากผู้อื่น โอเค พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ สมมติว่าเรา ทำ YouTube เหมือนกันเนี่ย สมมติว่า มีคนมาดูคลิปให้พี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้ เขาก็อยากจะให้พี่ต้นไม้ กลับคืนไปดูใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณรอว่าจะให้พี่ต้นไม้ไปดูกลับคืนเนี่ย คุณจะทุกข์ใจเพราะว่าเขากลับไปแน่นอน เพราะว่าทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมาเขาเป็นคนที่มีจิตใจงดงาม เขากลับไปดูหาคุณแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเราไม่รอ เราก็จะไม่กังวล แต่เมื่อไหร่เราก็รอ เมื่อไหร่เรารอให้เขากลับมาดูเรา เราก็จะเป็นทุกข์ใจทำไมเขาไม่มา ก็คิดให้ทำให้เราเกิดการน้อยใจว่าเพื่อนไม่กลับมาดู พี่ต้นไม้จะบอกไว้ให้นะคะ ทุกครั้งที่เราไปช่วยใครหรือทำอะไรให้กับใครเนี่ย เราไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทน เขาจะตอบแทนเรามาเอง จักรวาลจะตอบแทนเรามาเอง ทุกๆครั้งที่เราทำดี หรือช่วยเหลือสังคม สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง สร้างคุณค่าให้กับสังคม สร้างคุณค่าให้กับสังคม การสร้างคุณค่าให้กับสังคม นั่นก็คือออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ หรือมาเล่าประสบการณ์ หรือมาแชร์ในสิ่งที่เรารู้เนี่ย ก็คือการช่วยเหลือสังคมแล้วเนาะแล้วสิ่งที่เราจะได้กลับนั้นก็คือ จักรวาลจะตอบรับกับเรา แล้วเราก็จะเจอแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ